อ่าฟังนะครับ ให้นักเรียนนำแผ่นเฉลยขึ้นมา ให้นักเรียนจะนำแผ่นเฉลยขึ้นมา เวลาที่เราเรียนรู้หลักการจากแผ่นเฉลย เราต้องเรียนแบบคนฉลาด เวลาที่เราเรียนรู้หลักการจากแผ่นเฉลย เราต้องเรียนรู้แบบคนฉลาด เวลาที่ไอ้ เวลาที่เราเรียนรู้หลักการจากแผ่นเฉลย เราต้องเรียนรู้แบบคนฉลาดนะครับนะ เรียนอย่างอย่างฉลาดเรียนยังไง รู้ว่าที่มาของรู้สาเหตุของคำตอบ หรือที่มาของคำตอบคืออะไร ไม่ใช่ลอกลอกมาตอบลอกมาตอบลอกมาตอบ เรียนแบบนี้เขาเรียนแบบเขางอก เรียนแบบลอกมาตอบเนี่ยเรียนแบบเขางอกเข้าใจเปล่า เวลาไปสอบโจทย์มันเปลี่ยนก็โง่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เราจะต้องทำความเข้าใจ เข้าใจไหมครับนะ วันนี้เรียนเรื่องอะไร Present Simple เหตุการณ์ปัจจุบันเหรอวันนี้เรียนเรื่อง Present Simple Present แปลว่าปัจจุบัน Present แปลว่าปัจจุบัน Present แปลว่าปัจจุบัน Present Simple เหตุการณ์ปัจจุบัน เรียนเกี่ยวกับการเติม S E S I E S เรียนเกี่ยวกับการเติม S E S I E S เรียนเกี่ยวกับการเติม S E S I E S อันนี้เช่นข้อที่หนึ่ง I write I write แต่พอเปลี่ยนเป็นคำว่า
I
she คำว่า write ต้องเติม
S
S ข้อที่หนึ่ง I write I write แต่พอเป็น she ปุ๊บคำว่า write ต้องเติม
S
นั่งเดเดโยโรข้อที่หนึ่ง I write I write พอเปลี่ยนเป็น she ปุ๊บคำว่า write ต้องเติม
S
อ่าข้อที่หนึ่งไป I write
I write.
ฉันเขียน
ฉันเขียน
She writes
She writes.
นางเขียน
นางเขียน
ข้อที่หนึ่งดูตามอย่าเหม่อ I write
I write.
ฉันเขียน
ฉันเขียน
She writes
She writes.
นางเขียน
นางเขียน
I write
I write.
ฉันเขียน
ฉันเขียน
She writes
She writes.
นางเขียน
นางเขียน
ข้อที่หนึ่งโยโรอ่านและแปล
I write ฉันเขียน I write.
She writes
She writes นางเขียน
เอก
I write ฉันเขียน She writes นางเขียน
เอก
I write ฉันเขียน She writes นางเขียน
ข้อที่สอง I read พอมาเป็น she read ปั๊บ read ต้องเติม read อ่านต้องเติม S ข้อที่สอง I read พอมาเป็น she read ปุ๊บ read อ่านต้องเติม S ข้อที่สอง I read พอมาเป็น she read ปุ๊บ read อ่านต้องเติม S ดูข้อที่สองไป I read ฉันอ่าน
I read ฉันอ่าน
ฉันอ่าน
She reads นางอ่าน
She reads ฉันอ่าน
She reads นางอ่าน
I read ฉันอ่าน
I read ฉันอ่าน
I read ฉันอ่าน
She reads นางอ่าน
She reads นางอ่าน
She reads นางอ่าน
I read ฉันอ่าน
I read ฉันอ่าน
I read ฉันอ่าน
She reads นางอ่าน
She reads นางอ่าน
She reads นางอ่าน
อย่าเหม่อนะเวลาอ่านนะจะไปมองพื้นหน้าเพื่อนทำไม นับสิวเพื่อนเหรอหรือว่าเป็น
เป็นเกย์
เอาพูดเองนะ
เป็นราอู
พูด
ครูหรือเปล่า
เออ
ชิมรา
ครูไม่ครูไม่เคยว่าเด็กก็เด็กว่ากันเองนะ
จริงเหรอครู
จริง
ใช่หรือเปล่า และที่ตอนนั้นน่ะ
ใครใครอยากเป็นเกย์
ครูว่าว่าอะไรฮะ
เธอเป็นราอู
ตอนที่ตอนที่คุยกับพี่วินนะครูบอก ครูบอกว่าครูผมเป็นแฟนกับครูแล้วผมไปดูครูเข้าห้องน้ำด้วย
อะไร
จริงอ่ะ
ไม่เคยพูด
เอ้าเหรอ
มีหลักฐานไหม
หลังกล้องครูดูเลย
มีเมื่อวาน
ครูดูเลยกล้องอ่ะ ดูเลยครู
เมื่อวานไม่มาเรียน
ไหน
นั่นเลยครับ
ไม่มีหลักฐานไหม
กล้อง
มี
อาสิครู
ไม่มี
กล้อง
มี
กล้อง
ก็มันเป็นพยานเพราะว่าครูยังไม่ได้พูด
อาสิครูกล้อง
ครูว่าเธอใช้ เอ ไอ สร้างใส่แล้วมาใส่ร้ายครูมากกว่าครูเกิดมาครูยังไม่เคยว่าเด็กเลย
ไม่ใช่ ครูว่าเด็กแล้ว
เคย ว่าเด็กว่าผมเป็น
เร็ว
ครูอย่ารั่วครูอย่ารั่ว
ราอู
อ่าดูข้อที่สองนะจ๊ะ
ครูขอพูดใหม่ผมลืมแล้ว
อะไร
ขอครูพูดใหม่ผมลืมแล้ว
เธออาจจะใช้ เอ ไอ สร้างสถานการณ์ก็ได้
ใช่
พูดมาเดี๋ยวนี้ครู
เออ แล้วมาใส่ร้ายครู
ครูน่ะใส่ร้ายผม
ใส่ร้ายว่าอะไร
ผมผมเป็นแฟนครูอะ
อ่ะ
นายเป็นราอู
เออเธอมั่นใจในความหล่อนักหรอว่าหน้าตาอย่างเธอมีคนอยากได้เป็นแฟนโอ้ย
เหรอครูเนี่ยครูก็
ยังไม่เสร็จ
แก
อ่ะข้อที่สองแล้วเน่โอ้ยครูปวดท้องนะ
ปวด ปวดหัวแล้วนะ
อ้าวครูมีลูกแล้วเหรอ
ครูไม่ไปขี้อ่ะ
นี่ไหนลองตั้งใจเรียนเด้
ครูผมตั้งใจเรียนแล้วครับ
อ่ะข้อที่สองนะจ๊ะอ่าวินอ่านโลก
ครูขอขอครูให้ครูพูดใหม่คุยเพลินผมลืมแล้ว
อะไร
คุยเพลินผมลืมแล้ว
อ๋อ I read
I read
ฉันอ่าน
ฉันอ่าน
She reads
ชี ส
นางอ่าน
นางอ่าน
เอาอ่านโลกข้อที่สอง
I ชีสฉันอ่าน She is
นางอ่าน
นางอ่าน
เอกโลก
ใจเย็
I read ฉันอ่าน
น
ดูชีตตัวเอง
She is
She reads
She read นางอ่าน
นางอ่านเอกโลก
I read ฉันอ่าน He read นางอ่าน
อ่า ข้อที่สามนะลูก
ถูก
ข้อที่สาม I play
I play
ฉันเล่นนะ แต่มามาเป็น she play ปุ๊บหน้า y เป็นตัว a เติมอะไรได้เลย พอ she ปุ๊บหน้า y เป็นตัว a เติมอะไรได้เลย
S
พอมาเป็นตัว a ปุ๊บหน้าพอมาเป็น she ปุ๊บหน้า y เป็นตัว a เติมอะไรได้เลย
S
เอาจิ้มข้อที่สามอย่ามา I play
I play
ฉันเล่น
ฉันเล่น
ฉัน
She plays
She play
นางเล่น
นางเล่น
จิ้มไปด้วย I play
I play
ฉันเล่น
ฉันเล่น
She plays
Play
นางเล่น
นางเล่น
I play
I play
ฉันเล่น
ฉันเล่น
She plays
She play
นางเล่น
นางเล่น
พอ she
I play ฉันเล่น She play นางเล่น
เอกดูตาม
I play ฉันเล่น She play นางเล่น
เอกโลก
I play ฉันเล่น She play นางเล่น
เอาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่ I watch watch ลงท้ายด้วยอะไรลูกนักเรียน
S
C H watch ลงท้ายด้วยอะไรลูก
C H
C H
watch ลงท้ายด้วยอะไรลูก
C H
C H
นักเรียนพูดสีเสียง พูดสิลูกเสียง เสียงเชอถ้าเกิดเป็น she เติม เสียงเชอเติมเป็น she เติม
E S
ข้อที่สี่เสียงเชอเป็น she เติม
E S
C H เป็น she เติม
E S
อ่าข้อที่สี่ไป I watch
I watch.
ฉันดู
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 She watches
She watches.
นางดู
นางดู
I watch
I watch.
I watch
ฉันดู
ฉันดู
She watches
She watching.
นางดู
นางดู
I watch
I watch.
ฉันดู
ฉันดู
She watches
She watching.
นางดู
นางดู
อ่าน้องต้นลูกข้อที่สี่ดูตามจ้า
I watch ฉันดู She watching นางดู
เอกโลก
I watch ฉันดู She watching นางดู
เอกโลก
I watch
ยูโร
ฉันดู
เก็บชีตตั้งใจเดี๋ยว รอยูโรก่อน ยูโรเร็วๆจ้า อ่าเร็วๆลูกยูโรดูตามตั้งใจ
I watch ฉันดู
จะรู้ไหมเนี่ย
She watching นางดู
เนื้ออ่าดูข้อที่หกนะ I study พอ she study ตัด y ทิ้งเปลี่ยนเป็น
I E S
es ข้อที่หกนะ I study พอ she study ตัด y ทิ้งเปลี่ยนเป็น
I E S
ทำไมต้นตอบคนเดียวหก I study พอ she study ตัด y ทิ้งเปลี่ยนเป็น
I E S
ข้อที่หกดูตาม I study
I study
ฉันเรียน
ฉันเรียน
She studies
Study
นางเรียน
นางเรียน
I study
I study
ฉันเรียน
ฉันเรียน
She studies
She study
นางเรียน
นางเรียน
I study
I study
ฉันเรียน
ฉันเรียน
She studies
She study
นางเรียน
นางเรียน
นี่ดูตามด้วยลูกเนอะอ่า ต่อไปลูกเอิงเอย
I study.
ดังๆค่ะ
I study ฉันเรียน She studies นางเรียน
เอกจ้า
I study ฉันเรียน She studies.
บอกครับแล้วฮะแล้วข้อที่ห้าล่ะครับ
ห้าเหรอลูกอ๋อขอโทษที
ครับ
ไม่เป็นไรไปดูหกก่อนกันเดี๋ยวค่อยไปข้อที่ห้าดีมากนะ อันนี้ทั้งสวยทั้งเก่ง เออเอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษทีทั้งหล่อทั้งเก่งโอ้พูดผิด
เอาอีกแล้วนะเอาอีก
โอ้พูดผิด
เอาอีกแล้ว
เออครูไม่ได้ตั้งใจ
เอาอีกแล้วนะ
เออ
เอาอีกแล้วนะ
ต้องทำต้องเป็นอันนี้คือตัวอย่างที่ดีของเด็กมีสมาธิดีนะลูกอ่ะเอิงเอยอ่านข้อหกก่อนค่ะ เอาใหม่ค่ะ
แล้วค่อยมาดูหนังเกย์จบ
ฉันเรียน
นี่ดูตาม
Study นางเรียน
เอกโลก
She I study ฉันเรียน She study นางเรียน
เอกโลก
I study ฉันเรียน She study She เอ้ยนางเรียน
นะ กลับไปดูข้อที่ห้าอ่า ข้อที่ห้าคำว่า wash ลงท้ายด้วย sh พูดสิ ข้อที่ห้าลงท้ายด้วย sh พูดสิ ข้อที่ห้าลงท้ายด้วย sh พูดสิ เติมอะไรเติมอะไร
E S
sh เติม
E S
S H เติม
E S.
S H เติม
E S.
ข้อที่ห้าดูข้อที่ห้า I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
I wash
I
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
หัวล้าง
ปอเปียะอ่านตามครูค่ะ I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
ลองอ่านเองค่ะ I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
อ่านเองค่ะ I wash
I wash.
ฉันล้าง
ฉันล้าง
She washes
She washes.
นางล้าง
นางล้าง
อ่าดูข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ด fly ลงท้ายด้วย y เปลี่ยนเป็น
I E S.
Fly ลงท้ายด้วย y เปลี่ยนเป็น
I E S.
ตอบเจ็ด fly ลงท้ายด้วย y เปลี่ยนเป็น
I E S.
ดูนักเรียนดูเชตข้อที่เจ็ดนักเรียนดูเชต I fly
I fly.
ฉันบิน
ฉันบิน
She flies
She fly.
นางบิน
นางบิน
I fly
I fly.
ฉันบิน
ฉันบิน
She flies
She fly.
นางบิน
นางบิน
I fly
I fly.
ฉันบิน
ฉันบิน
She flies
She fly.
นางบิน
นางบิน
ออนจ้า
I fly ฉันบิน
ครูครับ
She fly
ผมมีคำถาม ทำไมข้อเจ็ดคุณตั้งแปลกจัง
นางบิน
คนอะไรมันจะบินได้
อ่า แปลว่าเหาะก็ได้ลูกอย่างซุปเปอร์แมนไงจ๊ะ
เอ้ย
นะ อ่าไปเอาใหม่ลูกออน
I fly ฉันบิน She fly
น้องบิน
นางบิน
นางบิน
เอกโลก
I fly ฉันบิน She fly นางบิน
ดีจ้ะ อ่า ข้อที่แปดกลงท้ายด้วยอเติม
E S.
ข้อที่แปดกลงท้ายด้วยอเติม
E S.
ข้อที่แปดกลงท้ายด้วยอเติม
E S.
ข้อที่แปดไป I go
I go.
ดูตามลูกอย่ามา I go
I go.
I go.
ฉันไป
ฉันไป
She goes
She go.
นางไป I go
I go.
ฉันไป
ไป
She goes
She goes.
นางไป
ไป
I go
I go.
ฉันไป
ไป
She goes
She go.
นางไป
ไป
อ่า โอเคลูก เชิญจ้า ยูโรเร็ว
I go ฉันไป She goes นางไป
อ่าฮะ
I go นางฉันไป
อ่าฮะ
She goes.
นางไป
นางไป
เอกโลก
I go ฉันไป
She goes.
อ่านดีๆ อ่านดัง
สูงมือ
ๆ อ่านใหม่ลูก
I go ฉันไป She goes นางไป
อ่าฮะ ต่อไปข้อที่เก้าพอแล้วลูกขอบคุณครับ ข้อที่เก้าดูลงท้ายด้วยโอตาม
E S.
ข้อที่เก้าดูลงท้ายด้วยโอตาม
E S.
ข้อที่เก้าดูลงท้ายด้วยโอตาม
E S.
ข้อที่เก้าไป I do
I do.
ฉันทำ
ฉันท
She does
She does.
นางทำ
นางท
I do
I do.
ฉันทำ
ฉันท
She does
She does.
นางทำ
นางท
I do
I do.
ฉันทำ
ฉันท
She does
She does.
นางทำอ่า
นางท
ต่อไปวินอ่านจ้า
I do ฉันทำ She does นางทำ
เอกจ้า
I do ฉันทำ She does นางท
อืม เอกโลก
I do ฉันทำ She does นางทำ
เห็นไหมนะนักเรียนคุณภาพทั้งสวยและเก่งนะ อ๋อขอโทษไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจลูกขอโทษ มันหลุดปาก ไม่ได้ตั้งใจว่านะอาดู
ครูนี่ติด
เอา
เกมปะเนี่ย
ครูไม่ได้ตั้งใจ ทั้งหล่อทั้งเก่งพูดผิดเอออ่ะเขาหล่อไหมล่ะอ่ะอ่ะต้นว่าพี่บินหล่อไหม
จักรวาล
อะไรผมไม่พูดผมขอไม่พูดผมไม่พูด
เราชุดไม่มีความสุขไหมตาม
อ่ะพอดว่าพี่วินหล่อไหม
ก็เหมือนกันนะ
ยูโรว่าพี่วินหล่อไหมอ้าว
อย่ามันกระทืย
เอาอะไรผิดอะไร
มันจะจับเกตูดผมตลอดเลยเนี่ย
นี่ นักเรียนอย่าพูดเกยอย่างนั้นสิลูกมันไม่สุภาพนะจ๊ะอ่าดูต่อ
ใช่อย่าคิดลึก
เนอะ
แล้ว
อ่าข้อที่สิบนะลูกข้อที่สิบอ่านตามครูปอ I am
I am
ฉันเป็น
ฉันเป็น
ดูตามลูก she is นางเป็น I am
I am.
ฉันเป็น
ฉันเป็น
She is
She is.
นางเป็น
นางเป็น
I am
I am.
ฉันเป็น
ฉันเป็น
She is
She is.
นางเป็น
นางเป็น
อ่า ต่อไปพอชี่ โลก
I am ฉันเป็น She is นางเป็น
เอกจ้า
I am ฉันเป็น She is นางเป็น
เอกจ้า
I am ฉันเป็น She is นางเป็น
อ่าฮะ ข้อที่สิบเอ็ดไป I have
I have.
ฉันมี
ฉันมี
ดูตาม She has
She has.
นางมี
นางมี
I have
I have.
เอาต้นเร็วๆโลก I have
I have.
ฉันมี
ฉันมี
She has
She has.
นางมี
นางมี
I have
I have.
ฉันมี
นางมี
She has
She has.
นางมี
นางมี
อ่าต้นจ้า
I have ฉันมี She has นางมี
เอกโลก
I have ฉันมี She has นางมี
เอกจ้า
I have ฉันมี She has นางมี
อ้าวดูสิบสองอย่าเหม่อลูกสิบสอง I can
I can.
ฉันสามารถ
ฉันสามารถ
She can
She can.
นางสามารถ
นางสามารถ
I can
I can.
ฉันสามารถ
ฉันสามารถ
She can
She can.
นางสามารถ
นางสามารถ
นางสามารถกับ
I can
I can.
ฉันสามารถ
สามารถ
She can
She can.
นางสามารถ
นางสามารถ
อ่า เอิงเอยจ้า ทุกคนดูตามลูก
I can ฉันสามารถ She can นางสามารถ
เอกโลก
I can ฉันสามารถ She can นางสามารถ
เอกโลก
I can ฉันสามารถ She can ฉันสามเอ้ยเอ้ย
นางสามารถ
นางสามารถ
Okay, I would like to end the class now. You can leave, you can go home. Good, uh, goodbye. See you later. Have a nice day.